นี่ไงครับเพื่อนๆตัวเสีย เพื่อนๆจะพามาซ่อมทีวี Samsung รุ่น LA32E420E2R อาการเปิดไม่ติดนะเพื่อนๆ อันนี้เราแกะฝาหลังออกมาแล้ว มาดูเครื่องข้างในตัวนี้เป็นเมนบอร์ดนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็นบอร์ด supply รุ่นนี้เป็นรุ่นเก่าอยู่นะเพื่อนๆนะ รุ่นเก่าอยู่ เก่าพอสมควรหลายปี ลูกค้าบอกติดเป็นบางครั้งนะครับ มันน่าจะเกี่ยวกับตัวนี้อยู่นะ ติดเป็นบางครั้งนี่นะ บางครั้งก็ไฟตรงหน้าปัดเนี่ยไม่แดงนะเพื่อนๆนะ หน้าปัดอยู่ตรงนี้อยู่ ถ้าเราหงายขึ้นนี่นะ มันไม่ติดนะ แต่เบื้องต้นเราจะมาเช็คลัดขั้นตอนซะก่อนว่า backlight จะใช้งานได้ไหม แล้วก็ supply จะใช้งานได้ไหม แต่ในส่วนนี้ถ้าส่วนนี้เสียนี่ มันก็สามารถจะทำให้แสงออกได้นะเพื่อนๆนะ เราก็แยกตัวนี้เป็นชุดจ่ายไฟต่ำนะ วิธีแยกตัวเสียนะ ที่ว่าถ้าเราถอดสายนี้ออก ถ้า backlight ติด เคยบอกเพื่อนๆว่า ถ้า backlight ติดเคยบอกเพื่อนๆว่า backlight ไม่เสีย บอร์ดตัวนี้ไม่เสีย แล้วก็ supply ไม่เสีย ไม่เสียในที่นี้หมายความว่า ในส่วนชุดจ่ายไฟสูงไปหาหลอดไปหา backlight นี่ แต่ชุดไฟต่ำนี่ก็คือต้องแยกออกต่างหากนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กดูนะ ไฟมันจะสว่างขึ้นไหม ตรงรูร่องหลืบที่ตรงนี้นะ หลายๆรูนี่ที่สามารถสื่อความหมายได้ว่า backlight ทำงานมันติดมีแสงเปล่งขึ้นมาเสียบปลั๊กเลย เสียบปลั๊กแล้วเราก็เสียบปลั๊กดูนะเพื่อนนะ อันนี้เราถอดแล้วนะเพื่อนนะ มาดูด้วยกันนะ จ้องดูตรงรูนี่นะเอาเสียบปลั๊กชึกติดนะเพื่อนนะ แสดงว่าชุดนี้ดีนะเพื่อนนะ ชุดส่วนนี้ดี ก็คงจะมีปัญหาในส่วนนี้ที่ว่าติดเป็นบางครั้งนะ ติดเป็นบางครั้งลูกค้าบอกติดเป็นบางครั้งเราจะเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนแล้วค่อยมาดูด้วยกันนะเพื่อนนะ เห็นไหมนี่ มันปูดให้เห็นเลยนะจัดการเปลี่ยนเราเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆ เปลี่ยนเข้าไปแล้ว ทั้งสองตัวนะ เราเปลี่ยนทั้งสองตัวเลย ตัวเล็กนี่1,000ไมโคร 10 โวลต์ ตัวใหญ่ 1,200 ไมโคร 25 โวลต์ เราใส่ 35 โวลต์เข้าไปเลย โวลต์เกินไม่เป็นไร แต่อย่าให้เกินมาก โวลต์เกินไม่เสียหาย ถ้าเกินมากก็ตัวใหญ่ เกินความจำเป็น ราคามันก็จะใหญ่ไปด้วย มันเกินความจำเป็นนะเพื่อนๆนะบัตรกีทีนี้ บวกลบต้องใส่ให้ถูก เพราะว่าเขา mark ไว้อยู่ว่าตัวไหนเป็นบวกตัวไหนเป็นลบ ถ้าใส่ไม่ถูกอาจจะระเบิดตึ้มตั้มเลยก็ได้ แล้วก็ตัดขาออกล้างบอร์ดล้างปิ้นดีๆนะเพื่อนๆนะ ทำการล้างก่อนนะเพื่อนนะให้สะอาดเลย อันนี้ชุดไฟต่ำนะไอ C filter 2ตัวที่เราเปลี่ยนออกอีกตัวนึงไม่ปูดนะเพื่อนแต่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลย เผื่อว่าในอนาคตมันจะมีปัญหามาอีกเราก็ต้องเปลี่ยนให้ด้วย มันจะได้ทนๆนานๆ ขาไม่ตรง ขยับนิดนึง ประกอบเข้าไปแล้วก็ลองไปด้วยกันนะเพื่อนนะ ดูไปด้วยกันเลยว่ามันจะ ติดไหมมันจะมีภาพขึ้นมาให้เห็นไหม เวลารื้อเครื่องออกมาเราต้องใช้สายตาสังเกตก่อนว่ามีจุดบกพร่องไหม ขาดหลุด ตรงไหนไหมบวมไหมแต่ Samsungรุ่นนี้ก็ชอบ ซี คาปา2ตัวชอบปูดชอบเสียนะเพื่อนนะใช้ไปนานๆ ไม่ต่ำกว่า10 ปีนะเพื่อนนะ ไม่ต่ำกว่า10 ปีนะ Samsungรุ่นนี้นะมันเป็นรุ่น LCD ไม่ใช่ LED รุ่นใหม่ๆมันจะเป็น LED ทั้งหมดเลย เขาจะทำ มาบางกว่านี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอันนี้ถือเป็นรุ่นเก่าแต่ไม่ใช่รุ่นแรกนะ รุ่นแรกจะเก่ากว่านี้อีก เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะเพื่อนสาย ตัวนี้เสียบแล้วตัวนี้เสียบแล้ว ตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนจะเสียบปลั๊กทดสอบ อันนี้เสียบรอไว้เลยนะเพื่อนไม่รู้จะเข้าจุดไหนนะอยู่ AV หรือว่าจะอยู่ HD ถ้าไม่ถูกตัวนี้เป็น HDMI 1นะถ้าไม่ถูกค่อยย้ายมาตรงนี้เอาเสียบปลั๊กดูนะเพื่อนนะ ถ้าจบก็ น่าจะเกิดจาก2ตัวนี่แหละเพราะว่าขาประจำเลยนะที่เราเคยเจอ ขาปลา2ตัวนี่ เอาเสียบปลั๊ก รอดูแสงนะเพื่อนนะแสงจะขึ้นมาตามนี้เลยเอาเสียบปลั๊กชึก แสงวืบนั่นเห็นไหมเพื่อน เห็นหรือยังหรือยังไม่เห็นเอาเสียบ <laughs> นี่เนาะมาแล้วมาแล้ว โอ้มาดูด้วยกันนะเพื่อนนะ จะโอเคไหมครับชุบชุบโอเคนะเพื่อนๆนะ สวยงามแต่เส้นนิดเดียวไม่เป็นไรนะคุยกันได้ลูกค้าก็คงดูมาอย่างนี้แหละ ถ้ายอมรับในเส้นที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ไม่ได้ก็คงยกเลิกการซ่อมนะเพื่อนอ้าวปิดงาน